สีแดงมันตัวสีแดง
ถึงไหม เยอะไหม
เยอะโนบิตะโดเรมี่โนบิตะโดเรมอน
แล้วจะลงจากขาป้าป้าได้ยัง <laughs> เฮ้ย โอเคเนี่ย กลัวไหม เฮ้ยยังลบยังลบ มีศูนย์สองตัวเรียกว่า100ใช่ถ้า10เรียก10 บาท100เรียก100 บาท ไปหาหมาตัวที่ชีต้าอยากได้ไป เออ ตามหามันได้ไปเดินดิ
ตอนนี้ก็ลุกของแม่ฮ่องสอนก็หลายคนแล้วนะเชิญชวนนะครับว่า3,000 บาท
สำหรับแม่ฮ่องสอนวันนี้ใจป้ำมากๆนะคะ
6 ท่าน 5 คืนเราให้ฟรีนะ ครับ
Flight of the Gibbon ด้วยนะคะเป็นวันท้ายท้ายสุดแล้วของกิจกรรมนะคะล้านนาเวนเจอร์ซึ่งจัดอยู่ที่นี่ค่ะไบเทคบางนาแห่งนี้นะคะ
ครับ
ทำพัดเหรอ เจอยัง เจอยัง
ยังไงก็เจออยู่ดี
เปิดไปเลยก็ได้ครับ ชอบไหม อ้าวแล้วเปิดเทสหรือยังว่ามันได้หรือเปล่าอ่ะ จุ๊บป๊าป๊าทีนึงดิ ไป